สวัสดีครับคุณลูกค้า
อ๋อสวัสดีครับล้างสีดูดฝุ่นครับ
อ่านได้เลยครับ
รถเสร็จกี่โมงแล้วน้อง
รถอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
โอเคเดี๋ยวผมมารับ
นิ้งนิ้งนิ้งเอารถขึ้นล้าง สวัสดีครับคุณลูกค้า
ล้างสีดูดฝุ่นครับผม
อ่ะ ได้ครับได้ครับ
ครับเอ้ยน้องน้องที่นี่ใช้น้ำยายี่ห้ออะไรอ่ะ
ที่นี่ใช้ของ Koch Chemie ครับ
จากที่ไหนอ่ะ
เยอรมันครับ
เอ๊ะแล้วมันมีกี่ขั้นตอนที่นี่เราล้างกี่ขั้นตอน
ที่นี่เราล้างทั้งหมด5ขั้นตอนครับครับก็จะมีทำความสะอาดล้อ
อืม
สลายคราบทำความสะอาดสีรถเช็ดแห้งแล้วก็เช็ดเก็บ detail ครับทั้งคันเลยครับคุณลูกค้า
อืมโอเคโอเคโอเคเออเอ้ยเดี๋ยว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 แล้วใช้ผ้ากี่ผืนเหรอ
ที่นี่เราใช้ผ้าทั้งหมด6ผืนครับเช็ดตั้งแต่ล้อยันหลังคาแยกกันทุกผืนครับ
อ๋อโอเคเอ้ยดีดีมากเลยนะดีมากเลยนะเอ้ยน้องน้องน้องแต่ถังน้ำอ่ะ
ครับ
คือมีสองใบใช่ไหมคือน้ำสกปรกใบหนึ่งน้ำสะอาดใบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับแต่ทั้งหมดของเรามีทั้งหมด8ใบครับผมแยกเป็นล้อ2สี2แล้วเราก็มีทั้งหมด2ฝั่ง
อ๋อโอเค
ฝั่งละ2ชุด รวมเป็น8ใบครับคุณลูกค้า
โอเคโอเค
กิฟ
อืมแปดใบนะอืมเฮ้ยแต่ว่า
หรือลูกค้าจะลองล้างเองไหมครับ แต่ว่าถ้าจะให้ทาง Auto Accent ของเราล้างให้ทางเรามีโปรแกรม Extra Wash ล้างตั้งแต่ขั้นตอนที่1จนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยครับเริ่มต้นเพียง 2,000 บาทครับคุณลูกค้า
อ๋อโอเคฮะ
ครับผม
อืมงั้นเดี๋ยวผมไปนั่งรอตรงนู้นก่อนแล้วกันนะ
ครับผมได้เลยครับ
เฮ้ย